Rabbit sleeping หน่อยนะเอาเอเอหน่อย
ใจปิ๊บปิ๊บหน่อย
ไหนน้องเอเอหน่อยเร็ว
น้ำต่อ
อ๋อกินน้ำ เอาน้องเอเอด้วย เอเอ rabbit ยังไงแล้วเอเอ เอเอเอาเอเอก่อน เอเอ น้องร้องเพลงด้วยนะเอาเอเอ ไหนเอเอ rabbit ยัง เอเออย่างเงี้ยเอเอ
กินน้ำต่อ
เอากินน้ำก่อน เอาอิ่มแล้วเอาเอเอด้วย เอเอร้องเพลงด้วย
ปิดจุ่มหน่อย จุ่ม
Rabbit sleep เลยนะ Rabbit sleep
จ้ะ
โอ
นั่งร้ถจอด
Rabbit sleep ไหนหิวน้ำไหม Rabbit หิวน้ำไหมอ่ะ
อิ่มน้ำ
หิวน้ำเอาให้กินน้ำหน่อย
เป็ดหน่อย เป็ด
เอาเปิดหน่อย อ่ะ
ยาอะไร
yaya
อ่ะ
yaya
เดี๋ยวแล้วแม่จะดูนี่ว่ายา
นั่นนะ
นี่ให้นอนตรงนี้อ่ะให้นอนบนตัว
อะไรก็เรียก
อ่ะ เอาแบ่งด้วยเอาแบ่งให้กระต่ายกินด้วยอ่ะ อิ่มเลย
อิ่มหน่อย
อิ่มเลยค่ะอิ่มไหม เอาให้นอนตรงนี้เอาให้นอนตรงนี้
หมู
เอเอด้วย เอเอ เออให้กินน้ำ
ระวังน้ำหกนะ
เอาให้กินด้วยเอา
แบ่ง
แบ่งกัน
แบ่งบัง
แบ่งกันค่ะ
นั่งปิดไว้
แบ่งกันค่ะ ให้กินด้วยได้ไหม
ได้
ให้กินด้วยได้ไหมคะ เอา sleep เลยนะ
ปิง
โอ้ sleeping
ดับแล้ว
อุ้ยหลับแล้ว sleep sleep เลยนะ
ดูติ
นอนดีๆนะระวังตกนะ ไหนอะ ระวังตกนะ ระวัง rabbit ตกนะ น้อง rabbit ตกแล้ว นอนดีๆนะคะ
กินนมแล้ว
อ๋อ กินนมแล้ว อิ่มไหม
อิ่ม
อิ่มค่ะ เอาน้องขยับมาอีก น้องขยับเข้ามาอีกเดี๋ยวตก อะไรอยู่ในกระเป๋า
ลุง
อ๋อ ยาทาอะไรนะ ยาทายุง เอาน้องอ่านให้ดูหน่อยนี่อ่านให้ฟังหน่อยค่ะ
แดงโต
เอาไว้ทำอะไรเอ่ย
ยังยุง
เอาหันมาด้านนี้โชว์ด้วย ทาอะไรนะ
ยังยุง
ยายุง เอาทาให้น้องด้วย เอาขยับมาก่อน ในทาตรงไหนอีก เอาได้แล้ว เอาทาเลย ทายุง ทายุงด้วยนี่ที่ขา ทายุงด้วย ทายุงด้วย
ยังอยู่น้ำโอ
เอาปิดก่อน ปิดก่อนนะเนี่ย เอาทายุง นี่ทายุงแรบบิดด้วย ทายุงแรบบิด เอาถูด้วย ถู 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 เอาปิด เอาถู ถูเลย ถู ถูเลย ถูน้องด้วย ถูขาน้องด้วย ถูขา ขาข้างนู้นด้วยค่ะ
เอ๊ะ
ยุงกัดไหม
บุญเดช
ยุงกัดตรงไหนเอ่ย <coughs>
ห้า
เปิดแล้ว โอ้ อะไร
ตาโบจี
ฮะ
ดีเอโต
อ๋อ
โบจีโต
โมคี โมคีโต
ดีโต
อ๋อ ฮิต ตีเลย
ได้
ตายไหม
ได้
<laughs> ตายด้วย เอาทาให้หน่อย ทาเล็บบิดด้วย ใน mosquito ไอ้น้องชี้ดิ mosquito ไอ้ this is mosquito ใน mosquito
นี่
this is mosquito ไอ้
เป็น
ยาทากันยุง
รอน้อง
มอสอะไรนะ
ติโต
โอ้ mosquito
ไว้
bite อ่ะ กัดเหรอ
ตัด
It's bite เอา close ก่อน เอาเก็บ เก็บเดี๋ยว
ตะอี ตะ
ทา โอเคไหม โอเคนะ เก็บได้แล้ว โอเค โอเค เก็บได้แล้ว เอาใส่กระเป๋าเลย